สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนทุกคนนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้กะ สิพามาเบิ่งต้นทุเรียน ที่ปลูกไว้นะคะ มีอยู่สามต้น แต่ว่า สองต้นนี้เพิ่นทรงสิแบบ ใบไหม้เนาะค่ะ ใบไหม้ เนื่องจากอัน ให้ปุ๋ยเขาเร็วเกินไปนะคะเนาะ ปลูกได้อาทิตย์ กว่าๆก็เอาปุ๋ยใส่แล้วนะคะ ที่นี่มันก็เลยเป็นใบแบบนี้นะคะ เอิ้นใบไหม้นะจ๊ะ มีสามต้นนะจ๊ะ แต่ว่าสองต้นเป็นทรงลักษณะนี้ แล้วก็มื้อนี้เขาได้เดือนน้อยๆแล้ว ก็ลองสิเอาปุ๋ยใส่ให้ใหม่ ว่าเขาสิแตกยอดแบบอีกต้นหนึ่งบ่นะจ๊ะ ทั้งหมดมีสามต้นนะจ๊ะ สามต้น ปุ๋ยนี่ก็เป็นปุ๋ยน้ำที่ผสมไว้แล้วเนาะ นี่จ้ะ ปุ๋ยนี่เป็นปุ๋ยสูตรเอ่อตัวหนาสูงนะคะ เพื่อให้ยอด แตกบำรุงต้น คือเอ่อ มีนาโนผสมน้อยหนึ่งเนาะค่ะน้ำมันเลยดำ สูตรตัวหนาสูงเช่นเอ่อ ยี่สิบ สามสามหรือว่าสิบหกแปดแปดนี่ยังก็ได้เนาะค่ะสิบหกสิบหก ศูนย์ศูนย์ ก็ได้ กะนี่ ซึ่ง ทดลองกับต้นอีกต้นหนึ่งนะคะ ทดลองกับอีกต้นหนึ่งที่ ได้ผลมาแล้ว ก็เลยสิมาแนะนำให้พี่น้องเบิ่ง ว่าสูตรนี้ ว่าหดลดไปแล้วเบิ่งประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ค่อยมาเบิ่งกันว่า มันสิแตกยอดบ่เนาะจ้ะเนาะ การที่มันใบไหม้มันก็เป็นน้ำ เฮาไอ้หดปุ๋ยไว้นะจ๊ะเอามา ปลูกได้อาทิตย์กว่าๆก็เอาปุ๋ยใส่แล้วก็เลยเป็นจั่งซี้ ให้พี่น้องเบิ่งไว้เด้อค่ะเด้อ ปุ๋ยนี่ ไอ้ผสมไว้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะคะ ค่อยเอามารดน้ำนะ ไอ้ค่อยเอามารดต้นไม้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไป หดใน พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไป รดเลยนะจ๊ะ รดแบบนี้แหละ แล้วก็ตามด้วยน้ำดีนะคะ ตามด้วยน้ำดี มันก็สิมีไหลลงไปแน่ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งต้นที่ ใส่ปุ๋ยไว้ ว่ามัน แตก กอบ่นะคะ ที่อันลงคลิปไปละค่ะ ต้นนั้นแบบแตกกออย่างหลายเลยเนาะค่ะ ใบยอดเนาะค่ะ ไปไปเบิ่งจ้ะ นี่เด้อจ้ะ ผล ที่ทุเรียนหนึ่งเดือน เดือนเดือนน้อยๆเนาะจ้ะ ตอนเขาได้เกือบเดือน เรามาใส่ปุ๋ยที่อันบอกแล้วจ้ะ สูตรตัวนาสูง เบิ่งยอดเขาเด้อค่ะ รดน้ำให้เขาเนาะค่ะ รดน้ำให้ชุ่มๆเลยเนาะจ้ะ ประมาณ ไอ้สิบห้ามื้อค่อยใส่ปุ๋ยอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าเขาแตกยอดอยู่จั่งซี้อย่าฟ้าวใส่ปุ๋ยเนาะค่ะ แตกต่างกันบ่ค่ะกับต้นนั้น ใส่ปุ๋ยก็บ่ใส่ปุ๋ย แต่ถ้าใส่ปุ๋ยเร็ว ก็เป็นใบไหม้เนาะจ้ะ ก็ฝากให้พี่น้อง เอ่อเรียนรู้เนาะจ้ะเนาะอันก็ลอง ครั้งแรก ก็ผิดผิดถูกๆ จังใดก็ขออภัยในเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อที่มารับชมเอ่อต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ ติดตามผลงานด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะช่อง Aunna คนบ้านนา บ๊ายบาย